รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีเรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมอุทัยเช้านี้ เรามีคติธรรมและคำสอนดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงาน ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ และขอให้ทุกท่าน โชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปนะ วันนี้ท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ประธานมูลนิธิพิทักษ์ไทยพร้อมทีมงานของท่านแล้วก็ญาติโยมท่านสาธุชน ชาวลพบุรีแล้วก็ ทางกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดหลายๆจังหวัด เราได้รวมพลังรวมความสามัคคีกัน มาจัดกิจกรรม ทอดกฐินสามัคคีณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง ที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีหรือที่เขาวังเย็นแห่งนี้ ก็เพื่อ สนองโครงการพระราชดำริให้เราอยู่กันอย่าง พอเพียงก็เชิญท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ท่านได้ให้ข้อคิดเห็น กับญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้สืบต่อไปก็ขอเจริญพร
ครับ นมัสการพระคุณเจ้า
ก็เจริญพร
เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือครับที่เคารพและ สักการะอย่างสูงครับ ก็เรียนท่าน สาธุชนพุทธศาสนิก ทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งท่านผู้มีจิตเป็นกุศล การทำบุญ กฐินนี่ถือว่าเป็นการ ทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้ววันนี้ก็ ที่นี่ก็เป็น กฐินที่ยิ่งใหญ่จริงๆมีทั้งกองผ้าป่ามาร่วมมากมาย เป็นที่ปลาบปลื้มและเป็นที่ ชื่นชมของ ทุกๆคนที่ได้มาร่วมงาน และท่านที่ชมรายการอยู่หวังว่าท่านก็คงจะได้ร่วมมีอนุโมทนาจิต ในการกุศลครั้งนี้นะครับ การที่ เรา ได้มีโอกาสพบพระพุทธศาสนานี้ถือว่า เป็นบุญของชีวิตเรานะครับเพราะว่าได้การได้เข้ามาใกล้ พระศาสนานั้น สิ่งที่ เราจะได้ ดีที่สุดก็คือ ความสุขความเจริญของชีวิต ด้วย การกระทำตามพระพุทธโอวาทกระทำในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ตัวเราและเป็นมงคล3ประการนะครับ เมื่อใกล้ชิด กับพระศาสนาแล้วประการที่1เราจะ ได้ละเว้นการกระทำบาปทั้งปวง ข้อที่2นั้นคือ เรา จะได้ สร้างบุญสร้างกุศล ทำความดีทุกๆประการ ยกตัวอย่างการ มา ทำบุญ ในวัดมาทอดพระป่ามาทอดกฐินข้อที่3นั้น เราจะต้อง มีหน้าที่อันหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับในเรื่องของพุทธศาสนานี้คือ เราต้องฟอก จิตใจ พยายามที่จะสละล้างกิเลส ทั้งปวงให้ลดน้อยถอยลงไป สวัสดีครับ
ฉะนั้นนี่ญาติโยมก็ได้ รับฟังข้อคิดเห็นจากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัชรจักรพันธ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เชิญญาติโยมท่านสาธุชนไปร่วมทอดกฐินสามัคคีกันณวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครโดยมีคุณโยมฉลองคุณโยมพันทองตระกูลลิ้มเหลืองโรจน์จองเป็นเจ้าภาพกฐินณวัดหัวกระบือแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะทอดกันในวัน เสาร์ที่31ตุลาคมเกล้าพร้อมทีมงานก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ พระประธานในสถานที่นี้อุโบสถพอเพียง ที่อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงนี้และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอจงมารวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยส่ง เสริมสนับสนุน ให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม